สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hamu Channel สำหรับวันนี้นะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ มีหลายท่านนะครับ อยากจะชมพระรอดวัดมหาวันนะครับ ซึ่ง ผมก็อยากจะนำมาให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับพระรอดวัดมหาวันองค์นี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพระที่ค่อนข้างสวยนะครับ พอสมควรนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ พระรอดวัดมหาวันอย่างที่ในคลิปก่อนนะครับ ที่เคยได้นำเสนอไปแล้วนะครับ ว่าก็มีหลายพิมพ์ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ พระรอดพิมพ์กลาง พระรอดพิมพ์เล็กนะครับ พระรอดพิมพ์ต้อ พระรอดพิมพ์ตื้นนะครับ ซึ่งก็มีอยู่หลายพิมพ์ด้วยกันนะครับสำหรับองค์นี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ ที่อยากมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมร่วมกันนะครับ ถือว่าเป็นพระรอดองค์หนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างมีความสวยงามนะครับ แล้วก็มีความชัดเจนนะครับ ค่อนข้างพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าจะสังเกตนะครับจากพระศกนะครับนะครับ ซึ่งก็จะมีเป็นรอยขีดนะครับ ที่พระศกนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตรงพระเกศนะครับ พระเกศนะครับจะมีปลายค่อนข้างคมนะครับ มีปลายค่อนข้างคม แล้วก็จะเอียงนิดนึงนะครับ ซึ่งถ้าเรามองทางนี้นะครับ จะเห็นว่าพระเกศเนี่ยนะครับ ก็จะติดนะครับ อยู่ฝั่งทางด้านขวามือของเรานะครับ หรือว่าทางด้านซ้ายขององค์พระนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะโดยมากจะไม่ไม่ค่อยติดนะครับ แล้วก็จะมีปลายที่ค่อนข้างคมนะครับ สำหรับพิมพ์ที่มีความคมชัดนะครับ กดด้วยคมชัดเนี่ยก็จะเห็นเป็นภาพความคมตรงนี้เลยนะครับ ชัดเจนนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าดูตรงหูนะครับ หูเนี่ยนะครับจะมีปลายนะครับคล้ายขอเบ็ดนะครับนะครับ ด้านข้างก็จะมีเส้นลากนะครับ ตั้งแต่หูลงมาจนถึงโพด้านข้างนะครับ ซึ่ง หูทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ ด้านขวามือขององค์พระเนี่ยนะครับ ก็จะมี คือเป็นเส้น เล็กๆนะครับ ขีดขึ้นมานะครับ โดยมากถ้าเป็นองค์ที่กดได้คมชัดเนี่ย จะมีเส้นเล็กๆขีดขึ้นมาตรงนี้นะครับ จะให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ คงจะมองเห็นนะครับ จะมีเส้นเล็กๆขีดขึ้นมานะครับ จะค่อนข้างคมชัด นะครับ ใบโพก็จะมีความคมชัด มากนะครับ นิ้วโป้งนะครับ ก็จะมี เหมือนรอยตัด นะครับ ซึ่ง ซึ่งจริงๆเนี่ยนะครับ พระรอดองค์นี้เนี่ยก็ จะมีลักษณะของความ เขียวอยู่ด้านในนะครับ อยากให้เพื่อนๆค่อยๆชมพิจารณาร่วมกัน นะครับ เส้นน้ำตกนะครับ จากข้อศอกนะครับ ก็จะลากลงมาถึงด้านล่างนะครับ จะเอียงให้ดูนะครับ เห็นเส้นน้ำตกที่ค่อนข้างชัดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น พระรอด องค์หนึ่งนะครับ ที่ ผมเชื่อว่ามีความสวยงามนะครับ แล้วก็ เคยนำมาลงใน คลิปไปแล้วนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆอยากจะ นำมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยากจะให้ดูทางด้านหลังนะครับ ก็จะมี ลักษณะของ สีขององค์พระนะครับ ซึ่งข้างในเนี่ยจะมี สีเขียวนะครับ อยู่ด้านใน นะครับ แล้วก็มีเม็ดแร่นะครับ อยู่บ้าง ด้านข้างก็จะมีเหมือนรอยครูดนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็คือพระรอดวัดมหาวันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะรู้จักกันดีนะครับว่าพระรอดวัดมหาวันเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพระชุดเบญจภาคีนะครับ ซึ่งก็มีประวัติความเป็นมายาวนานนะครับ ซึ่งพระรอดวัดมหาวันเนี่ยนะครับ ก็ถูกสร้างขึ้นโดยพระนางจามเทวีนะครับ เมื่อครั้งครองอาณาจักรหริภุญชัยนะครับ ซึ่งประวัติความเป็นมาผมเชื่อว่าเราสามารถสืบค้นได้นะครับในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเรามาดูความงามของพระองค์นี้ดีกว่านะครับค่อนข้างสวยนะครับ พระองค์นี้ค่อนข้างมีความสวยงามมากนะครับฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่อง Hamu Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ